วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชนาธิปเสมแย้ม ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วย นายเรืองฤทธิ์ผลดี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางตรวจติดตามการเตรียมความพร้อม ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์วาตภัย อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ระดับอำเภอ ณ ห้องประชุม อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายผอบบินสะอาด นายอำเภอสบเมย ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะทำงานปฏิบัติการป้องกัน และแก้ไขปัญหาวาตภัย น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับทราบปัญหาพื้นที่ประสบอุทกภัยซ้ำซาก ในเขตอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จากการรายงานอำเภอสบเมยประสบภัยพิบัติในแต่ละปี เช่น น้ำในแม่น้ำยวม แม่น้ำเงาเอ่อล้นท่วมพื้นที่การเกษตร บ้านเรือน ท่วมพื้นที่ถนน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม ทั้งนี้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์วาตภัย อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มอำเภอสบเมย ได้มีการเตรียมความพร้อม รับมือสถานการณ์ โดยการจัดตั้งกองอำนวยการ แก้ไขปัญหาวาตภัย อุทกภัยระดับตำบล พร้อมเป็นวอร์รูมติดตามสถานการณ์ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายหลังการประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่เกิดอุทกภัยซ้ำซาก จุดแรกคือถนนเข้าไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เงา มีน้ำป่าไหลหลากท่วมถนนเสียหายทุกปี ต่อจากนั้นเดินทางไปยังพื้นที่บ้านแม่ทะลุ หมู่ที่ห้า ซึ่งได้รับผลกระทบจากแม่น้ำยวมไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้สั่งการให้มีแผนงานหรือโครงการที่จะต้องแก้ไขปัญหา ทั้งการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการแก้ไขปัญหาในระยะยาว โดยเฉพาะพื้นที่เกิดภัยซ้ำซากในทุกปี พื้นที่สุ่มเสี่ยง พื้นที่เปราะบาง โดยให้เน้นการป้องกันไว้ก่อน เพื่อลดปัญหาและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น
แม่ลานอง ฝั่งนี้จะน้อยหน่อย ครับวันนี้ได้มาที่อำเภอสบเมยนะครับก็ได้พูดคุยกันถึง สถานการณ์แล้วก็การเตรียมความพร้อมในต่างๆซึ่งโดยทั่วไปนะครับของอำเภอสบเมยก็คล้ายๆกับ อำเภออื่นๆที่ผ่านมาจุดวิกฤตของสบเมยก็อยู่ตรงนี้ครับหมู่ที่สองบ้านแม่ขตวนแต่อยู่ตำบลสบเมยนะครับซึ่งอยู่ใกล้แม่น้ำยวม ซึ่งจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็ถ้าเกิดช่วงหน้าน้ำไหลหลากน้ำก็จะล้นตลิ่งขึ้นมาแล้วก็จะท่วมในพื้นที่หมู่บ้านแล้วก็อาคารบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่เกษตรเพราะนั้นจุดวิกฤตแบบนี้ที่มันเกิดภาวะท่วมซ้ำซากก็ต้องได้รับการแก้ไขนะครับในระยะยาวก็มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนตำบลสบเมยได้สำรวจออกแบบนะครับเขื่อนป้องกันตลิ่งที่เป็นลักษณะถาวรก็คือการวางกล่องเกรเบียนเราอาจจะทำในช่วงที่เป็นจุดวิกฤตก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับไปซึ่งคงต้องใช้ ระยะเวลาแล้วก็ระยะทางเป็นหลายๆกิโลอยู่นะครับส่วนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับ อุทกภัยปีนี้นะครับก็คงจะต้องใช้งบป้องกันยับยั้งนะครับวางกระสอบทรายตามแนวถนนนะครับระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรครับเพื่อกันมวลน้ำจากฝั่งแม่น้ำยวมเข้าท่วม ในส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็พื้นที่เพื่อการเกษตรครับก็คงจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะปีนี้ไปก่อน ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับของสบเมยที่มีการหยิบยกกันขึ้นมาและเป็นประเด็นที่มีความแตกต่างจากอำเภออื่นอยู่สองเรื่องครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ความสุ่มเสี่ยงของต้นไม้นะครับที่อยู่ริมสายทางต่างๆนะครับซึ่งมีสภาพที่สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะหักโค่นนะครับอาจจะเป็นเนื่องจากสาเหตุ มีการยืนต้นตาย หรือสองอาจจะถูกทำลายในแกนกลางข้างในก็เกิดความไม่ไม่มั่นคงแข็งแรงและสามอาจจะเกิดจากฐานรากซึ่งถูกกัดเซาะต้นไม้ก็จะมีลักษณะของไม่ตั้งตรงครับไม่อยู่ในภาวะปกติมีการโน้มเอียงซึ่งก็สุ่มเสี่ยงที่จะหักโค่นหรือล้มลงมาวันใดวันหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่มีฝนตกหนักๆเมื่อหักล้มลงมาก็อาจจะมากีดขวางถนนหรือว่าถ้าเกิดไปล้มทับยวดยานพาหนะที่สัญจรก็แน่นอนครับเกิดความสูญเสียอาจจะทั้งทรัพย์สินทรัพย์สินชีวิตร่างกายรวมถึงล้มพาดสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าก็น่าจะเกิดเหตุที่เรื่องกระแสไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้องแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆนะครับความพร้อมของหน่วยงานในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ก็มีกำลังและก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมที่จะทำการตัดโค่นเพียงแต่ยังติดประเด็นเรื่องการขออนุญาตนะครับในการตัดโค่นจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดซึ่งเรื่องนี้ก็พรุ่งนี้ในการประชุมที่แม่เสรียงก็จะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้คำแนะนำเพื่อให้การ ขออนุญาตการตัดต้นไม้ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงให้เป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับ หน่วยงานที่มาปฏิบัติหน้าที่ก็จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสบายใจแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ที่พูดกันมาที่นอกเหนือจากยังอำเภออื่น ในประเด็นที่สองก็คือพื้นที่ที่มันมีลักษณะของการตัดถนนใหม่ หรือการปรับปรุงสายทางใหม่ แน่นอนครับการตัดถนนใหม่หรือปรับปรุงสายทางใหม่ มันจะเกิดการ เปิดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ไหล่เขาพื้นที่ใหม่ การเปิดพื้นที่ใหม่ของไหล่เขามันก็ทำให้ดินหรือหินนั้นยังไม่อัดแน่น ก็สุ่มเสี่ยงนะครับในการที่จะเกิดการพังทลายลงมา การแก้ไขเบื้องต้นครับ ก็เนื่องจากว่าดินมันหรือหินมันยังไม่แพ็กตัว ยังไงก็ต้องรอให้เขาแพ็กตัวก่อน ก็คงต้องใช้การแก้ไขเบื้องต้นโดยการใช้เครื่องจักรเครื่องมือนะครับ ตักโกยสิ่งที่มันมาอุดตันตรงร่องระบายน้ำหรือกีดขวางตรงผิวจราจรออกไป ในระยะยาวหากว่าชั้นหินชั้นดินเข้าแพ็กตัวพอสมควรแล้วทางแขวงทางหลวงชนบทก็อาจจะทำโครงการลักษณะของเป็นเน็ตตะข่ายนะครับ หรืออาจจะถาวรที่เป็นลักษณะของอ่าเป็นผนังแกรนิตเอ่อผนังคอนกรีตเป็นต้น ก็คงเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขในในระยะยาวต่อไปครับ